สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บริเวณแยกหมอมี ในด้านซ้ายของผมนะครับ ก็เป็นถนนพระรามที่สี่ และในด้านขวา ก็เป็นถนนเจริญกรุง รถก็มาจากแยกเสือป่า วิ่งตัดผ่านแยกหมอมี ไปทางถนนทรงวาด ในส่วนด้านซ้ายก็เป็นถนนทรงสวัสดิ์ รถที่วิ่งตรงไปทางขวานะครับ ก็จะเข้าถนนมิตรพันธ์ไปวงเวียนยี่สิบสองกรกฎาคมได้ คลิปนี้ผมก็จะพามาดูตึกเก่าหัวมุมแยกหมอมี ที่เป็นข่าวในโลกโซเชียลพูดถึงว่าจะมีการรื้อทุบตึกเก่าแยกหมอมี โดยจะปรับโฉมให้เป็นสไตล์อาคารแบบโมเดิร์น นั่นก็คืออาคารที่อยู่ฝั่งตรงข้ามผม ติดถนนเจริญกรุง จนไปถึงด้านซ้ายก็เป็นแยกลำพูนไชย ก็จะถูกรื้อทุบ ทั้งหมด โดยผู้อาศัยและร้านค้าขณะนี้ก็ได้ทยอยย้ายไปกันหมดแล้ว ร้านที่อยู่ตรงข้ามผมนะครับ ก็คือร้านคั้นกี่น้ำเต้าทอง หรือว่าร้านน้ำเต้าทอง เป็นร้านขายยาน้ำขม แล้วก็น้ำหวานยี่ห้อน้ำเต้าทอง สังโฮโลเล่งเต้ก็ได้เปิดกิจการมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีผ่านมาแล้ว ก็ได้ย้ายไปปากตอกมะขาม ถนนมิตรพันธ์ ทางไปวงเวียน ยี่สิบสอง กรกฎาคม แล้วถัดไปทางด้านซ้ายนะครับ ตรงแถวแถวเลยรถสีขาวไปหน่อยนะ หน้ารถสีดำ ตรงนั้นก็เป็นร้านลอดช่องสิงคโปร์โภชนา ก็เป็นร้านที่เปิดขายมากว่า แปดสิบ ปี บริเวณแถวทางเข้าโรงหนังเฉลิมบุรีเก่า ร้านลอดช่องก็ย้ายไปเปิดบริเวณแถวหัวมุม ตรงสามแยกเจริญกรุง ก็ห่างไปประมาณสักเจ็ดสิบเมตรได้ ก็ประมาณ สองสาม ร้านนี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นร้านเก่าแก่ที่หลายท่านเนี่ยรู้จักเลยนะ อย่างเช่นร้านน้ำเต้าทอง แล้วก็ร้านลอดช่องสิงคโปร์โภชนานะครับ สองร้านเนี่ยคนรู้จักเยอะ ผมจะพาเดินดูรอบๆนะครับ โดยจะเดินรอบๆวงเวียนก่อนนะตามเข็มนาฬิกา จนไปถึงแถวๆหัวมุมถนนมิตรพันธ์นะครับ แล้วก็จะพาเดินในส่วนที่เป็นถนนทรงสวัสดิ์ไปจนถึงบริเวณ แยกเฉลิมบุรีหรือถนนเยาวราช ด้านหน้าผมก็เป็นถนนเจริญกรุงนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปวงเวียนยี่สิบสองถ้าตรงไปก็ไปแยกทรงวาด ฝั่งตรงข้ามผมนะครับก็เป็นร้านลอดช่องสิงคโปร์นะย้ายมาจากร้านเดิมนะครับ ร้านเดิมก็ต้องข้ามไปก่อนนะข้ามแยกนี้นะครับอยู่ตรงต้นไม้สูงๆใกล้ๆกับร้านน้ำเต้าทองแต่ยังอยู่ถนนเส้นเดิมนะครับ เพียงแต่ย้ายข้ามมาจากบริเวณทางแยก ตรงนี้ก็เป็นร้านอู้ฝู ก็จัดว่าเป็นบาร์ลับ สไตล์แบบโรงเตี๊ยมข้างในมีจุดถ่ายภาพมากมายเลยแต่วันที่ผมไปร้านเขาปิด ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงข้ามกับร้านอู้ฝู ถนนมิตรพันธ์ ด้านขวาสุดนะครับ เลยเซเว่นไปหน่อยร้านน้ำเต้าทองเขาย้ายไปอยู่นะ ก็ถือว่าใกล้กับจุดเดิมนะครับห่างกันเพียงนิดเดียวประมาณร้อยเมตรได้ เดี๋ยวผมจะเดินให้ดูบรรยากาศบนถนนทรงสวัสดิ์นะครับจะเดินตั้งแต่บริเวณแยกหมอมีนะไปจนถึง แยกเฉลิมบุรีแถวๆถนนเยาวราช จะโดนรื้อหมดนะครับด้านซ้ายนะครับไปจนถึงถนนลำพูนไชย อาคารบริเวณนี้นะครับก็เป็นตึกเก่าที่ทางสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์จะเวนคืน โดยมีอาคารที่จะรื้อทิ้งยกเวิ้งเลยตั้งแต่หัวมุมแยกหมอมี จนไปถึงแยกเฉลิมบุรีรวมถึงแยกลำพูนไชย ก็จะมีติดถนนเจริญกรุงถนนทรงสวัสดิ์ถนนลำพูนไชยและก็ถนนเยาวราช หรือแบบยกเวิ้งเตรียมสร้างเป็นอาคารพาณิชย์ก็จะมีร้านค้ามากกว่าร้อยร้านนะครับที่ต้อง ย้ายออกไปจากพื้นที่แล้วก็ไปหาทำเลค้าขายใหม่บางเจ้าผมคิดว่าคงจะเลิกนะ ตรงนี้ก็มีร้านค้าที่สืบทอดกันมานะครับหลายชั่วอายุคนนะจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ บางร้านเนี่ยสืบทอดมาถึงสี่ชั่วอายุเลย ก็ยังดำเนินการอยู่นะครับอย่างเช่น ร้านน้ำเต้าทองเนี่ย ก็อยู่มานานมากนะครับร้อยกว่าปีปีหน้าก็จะครบร้อยยี่สิบสามปีเรียงเลขเลยนะหนึ่งสองสาม การรื้อตึกเก่าแก่ครั้งนี้นะครับมีผลทำให้ร้านดังระดับตำนานหลายร้านเลยนะต้องย้ายออกจากอาคารอย่างเช่นร้านน้ำเต้าทองร้านลอดช่องสิงคโปร์เนี่ยร้านที่มีชื่อเสียงเหล่านี้นะครับก็ต้องย้ายออกไปตอนนี้เขาก็ได้ที่ใหม่กันหมดแล้วนะ เป็นตึกที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับที่ยังไม่ได้โดนรื้อนะ แต่ได้ยินเสียงแว่วๆเหมือนกันนะครับว่าคงอีกไม่นาน ตรงนี้เป็นทางเข้าที่จอดรถ เดิมก็เป็นโรงหนังเฉลิมบุรีเก่าหรือว่าศาลาเฉลิมบุรี อันนี้ก็เป็นภาพเก่านะครับที่เคยมีโรงหนังอยู่นะถูกรื้อไปนานแล้ว กลายเป็นสภาพแบบนี้นะครับเป็นที่จอดรถ ตอนแรกก็เป็นโรงหนังสิงคโปร์นะรื้อทุบไปนะครับเปลี่ยนชื่อเป็นโรงหนังศาลาเฉลิมบุรีก็สร้างพร้อมๆกับศาลาเฉลิมกรุงที่อยู่ตรงแยกเฉลิมกรุง ก็จะเห็นว่านะครับเขาเตรียมรื้อแล้วล่ะตอนนี้ มีหลายหลังนะครับที่ทยอยรื้อแล้ว สำหรับแยกหมอมีนะครับหรือเรียกกันว่าสามแยกถนนเจริญกรุงก็เป็นแยกจุดตัดถนนเจริญกรุงถนนพระรามที่สี่ถนนทรงสวัสดิ์และถนนมิตรพันธ์ในเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย และแขวงตลาดน้อยเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร เรียกว่าอยู่ในย่านใจกลางเยาวราช ชื่อแยกหมอมี ก็มีที่มานะครับเดิมตรงนี้เขาจะมีร้านขายยาหมอมีอยู่คือร้านขายยาบุญมีซึ่งเป็นกิจการของนายมีเกษมสุวรรณซึ่งเป็นผู้มีความรู้และความชำนาญในเรื่องของยาโดยเฉพาะยานัดและยาสมุนไพรต่างๆและท่านก็คงได้ยินนะครับชื่อนี้นะ ยานัดหมอมีพวกยานัดเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่รู้จักและไม่เคยเห็นด้วยนะผมได้กลิ่นเนี่ยผมวิ่งหนีเลยนะ เพราะว่ามีกลิ่นที่ฉุนมากๆเลยแล้วพอระยะหลังเขาก็เลิกๆกันไปยาอูไทยตาหมอมีอะไรประมาณเนี้ยที่ผมเคยได้ยินตอนสมัยเด็กๆซึ่งเคยเปิดกิจการอยู่ในแยกแห่งนี้นะครับก็เลยตั้งชื่อแยกตามชื่อร้านของหมอมีนะตอนนี้หมอมีเขาย้ายไปนานแล้วล่ะ ตึกฝั่งตรงข้ามผมมาโดนรื้อทุบหมดนะครับจนถึงซอยที่อยู่ด้านหน้าผมเนี่ยเป็นซอยทรงสวัสดิ์ ผมเดินมาถึงแยกเฉลิมบุรี ตรงนี้ก็เป็นถนนเยาวราช ชื่อแยกเฉลิมบุรี ก็เป็นชื่อมาจากโรงหนังเมื่อก่อนก็จะมีโรงหนังเฉลิมบุรีอยู่นะครับตอนแรกเลยก็ชื่อศาลาเฉลิมบุรี แล้วก็มันยาวนะก็เรียกไปเรียกมาก็กลายเป็นโรงหนังเฉลิมบุรี แล้วจากถนนเยาวราชนะครับถ้าวิ่งตรงไปก็จะไปแถวแถวแยกเมกานะครับไปคลองโอ่งอ่าง ก็เท่าที่มองนะครับมีหลายอาคารเหมือนกันนะที่มีการปรับปรุงนะครับในย่านนี้ ก็เป็นอาคารเซี่ยงไฮ้มีการปรับปรุงอยู่ด้านบนด้านล่างผมยังเห็นเขาเปิดบริการอยู่เลยนะ มีเสียงเพลงด้วย ตรงนี้ก็มาถึงถนนเจริญกรุงนะครับเดี๋ยวจะเดินขึ้นรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีวัดมังกรกลับบ้าน ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสมาคมหว่องสิวแห่งประเทศไทย ก็เป็นบรรยากาศที่นำมาฝากกันนะครับ บริเวณแถวหัวมุมแยกหมอมีจะมีการรื้อทุบอาคารเก่าอายุกว่าร้อยปี ผมก็มาเก็บบันทึกไว้ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้รับชม ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกับ vnp มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ